เพื่อนไม่ทันเป็นลูกที่ก้อยแล้ว กูว่าไม่รู้กะขึ้นตอนมันนั้นเออเออเอาว่าไป กะเนี่ย พอพวกเกยเมียเมียก็กอดพวก ตึงพวกหนุ่งแต่ป้าเข้ามาเมียหนุ่งแต่ป้าตุ้งก็กูว่าไปหลงนั่นแหละ ตึงกะเนี่ยเดี๋ยวไปเยี่ยวก้อนก็แล้วมารับ แน่นอนเด็ดขาดแล้ว ถึงกะนี้ก็ พวกดับเกียง เมียว่าพี่เออต่อเช้าเราไม่มีไรแกล้งที่นั่นน้องไปลาดวังนี้พี่กิดแลแต่ย่างโลหนึ่งสิบสาม ไปยิบกับ ปรากฏโลหนึ่งร้อยห้าสิบ ช่วยปลาตำลีโลร้อยยี่สิบไปช่วยแม่กุ้งโลห้าร้อยพี่ ย่างสิบห้าโลแล้วยังอ้อกุ้งไม่ได้โลตีพี่ต่อเช้ากินร้อยโลเก้าเปล่าแน่แหละ พวกวัฒปนันน้องเออคนตกตกแบบนี้ปลามันตีหน้าขึ้นมาไข่มั่งนะ น้องอยู่ บนกระท่อมถ้าพี่ที่หลองออกไปโลปลา เมียว่าฉันอาหารอยู่อยู่อาหารไม่คนเดียวอะ พวกบอกไปตู้ใจกรอนเสียเออคือไอ้อย่าได้ประมาท นั่นแน่ อย่าไปบ่ล่วงอ่ะเฮาตา จึงอันเนี้ยก็เมียไปตู้ใจกรอนนอนรอพวก พวกก็ไปหาปลาหาปู สี่ชั่วโมงกลับเมียนอนรับแล้วเพราะมันดึกเข้าเรื่อยก้นตกมันเย็นนะ พอเห็นเมียใจกรอนนอนรับพวกก็ไม่รู้ที่เข้าเรือนปลื้อก็ขอประตูเรียกเมีย เมียได้ยินคนขอตู้ตกใจลุกขึ้นหนังมืดมืดนะ ใครหลกขอตู้ตามไปนั่นแน่ พวกพวกขอตู้อ่ะผมนี่เร็วแต่เย็นที่ใต้แล้ว ผมไม่เล่า ขอตู้ทำใครนะผมนี่ผมได้อะผมนี่ผมนี่ผมได้เราเพราะว่าผมไข่นี่เพราะว่าผมไข่นี่เมียก็รู้ว่าพวกจริงก็เปิดตู้ให้ข้าวในเรือนอยากที่ทราบว่าสามีของผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรตายโห้งเจอไข่ไปแก๊บแล้วเว้อมึงบอกเขาเสียแล้ว ฟังตั้งนานจิตไว้จาลาด มึงไปบอกเขาเสียแล้วล่ะลูก พิษนั่นพอล่วงมึงอย่าโค้งนะเพียกนะมึงอย่าโค้งนะ ตัวเองโบแล้วจึงยังอีโค้งอาจารย์ผมไม่ยอมมัน น้องเปียกขอตูไปล่วงโปกโปงไปล่วงเต้ามาไกลขอตูป้อมป้อมไหนป้อมเปียกคือนายเปียกไหม เออนั่นไหมใช่ แล้วนู่เมียตามมาป้อมไหนป้อมไก่นี่ก็คือนายไก่ไปแกไปลูกมึงอย่าโค้งก็คนเรานั้นแพ้ต้องยอมรับมันไม่ถูกกับพ่อล่วง มึงจะเลยมาเปียกกูจะได้ตายเดี๋ยวนี้เจอเปลือ พูนแก้วตาป้อมอยู่ที่เปลือกปากบนจือเปลือหนวดทุก และตาป้อมอยู่ใต้คางจือเปลือเคราทุกและนี่ป้อมไข่จือเปลือ โอ้ยเหยียดแม่พิษชิงคู่ว่าป้า ผมกินกรอบเรียนพิษจริงบ่ลงเออป้อมแกไปแล้วเอ้ยแม่พิษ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  นี่มันจือปลื้อวะให้พ่อล่วงไปนอนตาจำวัดได้แล้วก็เสียแปนะกันแล้วพ่อล่วงบวชนานนะรู้จักป้อมไข่ไหมไปตา ป้า ถือไม่มัดเอาป้อมไข่ลากแล้วผูกลากวะแล้วต่างเปล่าแปลงใหม่โต แม่หน้าตามหรือที่กันเมื่อต่อเช้าเออ อละไม่ว่าจากวัดวานี่เธอมาทำหน้าที่ อนาเจ้างามโยกีพอมอบกัน ก็ไม่ว่าคุณนามความดีเมื่อสร้างไว้ ชีวิตได้กุศล แต่อยู่จำแรงแปลงในร่างจะได้ ออดเศร้าป่าตนแล้วตั้งหน้ามนสิทธิโยกีตนอน อจะตั้งไว้ตีสายดอน ออย่ารอตีสายดอน อันนี้มันเป็นสาระนิยายในทางหนังตะลุงก็จริงนะครับพี่น้องแต่เป็นสัจธรรม ชี้ให้เราเห็นว่ามนุษย์เราตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ก็ย่อมจะมีความปลอดภัยในชีวิต เราไม่ประมาทในคำพูดไม่ประมาทในการปฏิบัติและในความคิด ตั้งอยู่ในธรรมะ ธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ที่อุบลจะเดินทางไปถึงไหนอย่างไรการมอบหมายสิ่งที่เป็นธรรมะช่วยเหลือมวลมนุษย์ เป็นการให้ที่สูงสุด ครับพี่น้องติดตามมาในสาระของนิยายครับ โอกาสนี้กระผมจะนำท่านผู้ชมมาเจอกับสี่พรรคพวกเพื่อนพ้อง มีนายทองนายแก้วนายเดียกและนายบุญนำ ทั้งสี่คนเดินทางมาจากบ้านลานบุญครับ ก็เดินทางเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเพื่อจะสืบหาแม่ผู้ยิ่งใหญ่ สิบสี่วันก็การเดินทางยังสรุปลงไม่ได้ วันนี้ก็มาพักอยู่ที่ศาลาสาธารณะหลังหนึ่งริมทางเดิน ฝนตกตั้งแต่ยามบ่าย คงจะต้องพักค้างแรมคืนณที่นี้และกำลังนั่งปรึกษาหารือกันอยู่ จะด้วยเรื่องใดสาระใดครับพี่น้องทำความเข้าใจต่อมาครับ เราสูงเกินซอยนี้เรามาหวังรักเกินสัก พี่น่ารักมันต้องเสียหายนี่ จะเป็นราชาครองวังปลาย ทองหน้านึกแล้วคงได้แต่หวัง เป็นเจ้าดินตะวินฟ้าเป็นราชาขึ้นครองวังต้องมานั่งศาลา ข้าวปลาไม่มีกิน เอาเงินทองมีมาน้อยใจซอยหมด เอาหน้าต้องนั่งอดข้าว เงินทองมีมาน้อยใจซ้อยหมด ตอนนี้เรามานั่งอดข้าวจะกลับคืนสู่บ้านเรา ตอนนี้ยังมีหนี้มีสิน เออนี้ทองพี่แก้ว พี่เดียก วันนี้ฝนมันตกลงมาอีกแล้ว ทีนี้เรามานั่งหาข้อสรุปกันสักทีคืนนี้ ต้องค้างแรมที่ศาลาหลังนี้แน่นอนแล้ว <laughs> เงินทองก็หมด แล้วจะกลับบ้านลานบุญของเราหรือจะเดินทางเสี่ยงดวงไปสืบหาว่าแม่ผู้ยิ่งใหญ่นั้นมีเท่าไหร่และทำไมถึงยิ่งใหญ่ ผมมาคิดคิดดูแล้วทุกคนก็สืบหาทุกคนก็อยากจะรู้อยากจะได้ แล้วเราจะได้คำตอบที่ไหน หรือกลับบ้านไปทำมาหากินกันต่อว่าไงครับพี่แก้ว ต้องขอความคิดเห็นทั้งสี่คนนะ ผีหวาแล้วน้อง บุญนำตั้งแรกเดินทาง คือตามต้องมันได้มันเอาคิดมันเชื่อเพ่ ชีวิตของต้อง ยอดแต่ต้องเพ่ ปลาโปกอ ใส่หัวห้อง เต้ารีดหัวไก่ ยอดแต่ต้องเพ่ทำไมอ่ะตำเบอร์ก็ รูบึงในบ้านลานบุญต่างตำบลมีกี่รูต้องรูหมด แต่มันก็คือยังต้องแต่เชื้อเลย นี่ถ้าเราทำมาหากินอยู่บ้านลานบุญปลูกปักงักปืนดีว่าเงินไม้วังนี้นู่นลูกนาวน้อยตรองบาทดีปรีวทำตายขึ้นโลตรองตามรอยแล้วแล้ว แรงไปหน้าแปลงไปหน้ากันนี้ยังอาจจะเดินสืบแม่ผู้หญิงย่อยผู้หญิงย่อย คือสรุปว่าพี่แก้วจะกลับบ้านใช่ไหม เออกูว่ารับบ้านวะ แล้วไปตากหน้ารังแหม่มปลูกปักดีว่านู่นมันแน่นอน นี่ดีไม่ดีไปตอบพิษตอบตู้กันดีติดคุกตลอดชีวิต จนจนต่ำต่ำก็โยนอกคุกดีว่า นั้นเราไม่ไปกันแล้วใช่ไหมพี่แก้วเพราะว่ากลับกับ อ่ะพี่เดียก พี่เดียกว่าจะไปหรือกลับครับ ที่เอาชังใดก็ได้ไปก็ไปโหลดกลับก็กลับโหลด ไปก็ไปกลับก็กลับเอาชังใดก็แล้วแต่ก็เองนี่บอกคิดเห็นยังไง ไปก็ได้กลับก็ได้แม่นแล้วแสดงว่าพี่เดียกไม่ออกความคิดเห็น ไปก็ได้กลับก็ได้ นี่พี่ทองแหละครับเป็นผู้ชี้ขาด จะไปหรือกลับ กลับบ้านก็ต้องกลับกันแต่วันพรุ่งนี้เช้าเราเดินทางห่างไกลมาจากบ้านลานบุญก็ไม่น้อยแล้วนะสิบสี่วันแล้ว พี่ทองว่าไงครับ พี่ทองหัวเราะอะไรอ่ะหัวเราะคนขี้คลาด หัวเราะคนขี้คลาด นี่มันขี้คลาดเพื่อดองอ๋อ เฮ้แก เดินทางมาเป็นที่มาแก่สิบสี่วันนี่เป็นลูกเขยเจ้าเมือง ของทุกอย่างมันทำได้อย่างไรมึงจะเอาทีเดียว ให้มันเซ็ตมันไม่ได้ ปลูกพร้าวเจ็ดปีนะต่อได้กินเจ็ดปีนะพร้าว มึงกินเลย ใช่ไหม มาสิบสี่วันที่กลับแล้วคนเราคนที่ก็ประสบความสำเร็จมึงแหละแต่ละบุคคลใครไปตองตั้งใจบุคคลไหน ไม่ว่าสายงานไหนกับคนที่จะได้เป็นนักการเมืองจะเป็นไปตึงในระดับนายกเขาจะเริ่มต้นมาจากเป็นหัวคะแนน เออ เป็นหัวคะแนนเสร็จเขาจะต้องเริ่มต้นมาเป็น นักการเมืองในระดับท้องถิ่นในระดับจังหวัดแล้วขึ้นไปในระดับประเทศชาติ ใช่ไหมก็ต่อสู้ มาสิบสี่วันนี้รับแล้วแหม นี่ต่อสู้เพื่อต้องมันจนจนอด ทน แล้วคืนนี้จะกินอาหารกันที่ไหนนะครับเนี่ยนอนบนศาลาเนี่ย กูว่าล่าเปรี้ยวหรอนี่ล่าเนี่ยตายโอ่งนี่กูว่ามันต้องล่าเปรี้ยวหรอ เปรี้ยวก็เปรี้ยวเกาเปรี้ยวมันเกาและต้องแต่พี่ไม่เกาตามเปรี้ยวมัน ทำไมเรายังกลัวเปรี้ยวเลยดูดิยังกลัวเปรี้ยวเลย ไม่เชื่อก็อย่าไปหลบลู่ดอกเออ วันนี้ก็กลัวพี่เศรษฐกิจเจอพี่เศรษฐกิจไอ้นั่นเลยมันไม่ลอกมันเอาจริงเออเอาแต่ข้าวสารโลยี่สิบตกโลสี่สิบพี่นั้นไม่ลอกเอาจริง พี่ปันนี้นี่แม่ไอ้แม่ อ๋อแต่ของอย่างนี้พี่ทองครับเอาแค่คนหนึ่งเหลานั่น มึงกลัวไหมเด็กพี่โอ้ยกลัวแต่ว่าผีนั่นแต่ผีสาวสาวผีดารานั่นคอยบอกกลัวบ่ยันมันหรอกออกมาก็ได้เจอผีดาราเฮ้ยอย่างนี้แหละนุ่งแหล่น้องบ่าวกูนะ ค่อย ไอ้ตรง ไอ้ตรงตรงแดงกันน้องกูนะกูทอง กูปีบ้ามันทองมันตรงน้องกู เห็นมึงไอ้ข้าวแล้วอย่าใจก็เก็บตู เห็นเอากัน เราอยากว่าแล้วพี่น้องไม่เป็นตัวอย่างผู้อื่นกูก็เสีย เห็นปอบกันไอ้ตรงไม่แรงสักคำหนึ่งกับมึงมันแรงกันอยู่ เห็นมันก็บุรีมันไปตกบุรีมันเอาลบมันกลัวคุยไม่บายไอ้ไอ้ ตอนนั้นพี่ทองเป็นญาตินะโอ้ไอ้โต้งไอ้ต้องไอ้ตึ้มไอ้ตุ้ยในพวกเราเบ้ ฉะนั้นพี่ทองไม่กลับใช่ไหมแล้วแล้ววางแผนว่าพรุ่งนี้เราจะไปกินกันที่ไหนยังไงเอายังไงพี่ทอง ฮ่าก็เลยตมากินก็เลย แล้วจะไปทำอะไรอ่ะต่อเช้าวันไหน วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ เราต้องหาสถานที่ตลาด ลาดเปิดตายค่ายกัน เดี๋ยวไรเรารูดซิบซื้อเลย โอ้ยไปรูดซิบซื้อโดนไทยบอดีแล้วเดือดร้อนนั่นบางทองเออ แล้วจะเอาอะไรไปซื้อสติปัญญาเลยน้องเออเออ ใช่ไหมไอ้เรียกมึงอยู่ต่างอีสานมึงเป็นอะไรมั่งอะ พวกศิลปินต่างๆนี่มึงเห็นไหมศิลปินก็ร่ำรวยมาจากไหนศิลปินก็ร่ำรวยมาจากสติปัญญาสามารถเออ หนูมึงเลยนะหนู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 เห็นไหมหนูหนักร้องไหมหนูเห็นไหมคอยอ๋อ โดเรมีโดเรมีซอลลาโดเรมีซอลลาขอเวลาสักห้านาทีโดเรมีซอลลาเออ โดเรมีซอลลานาทีใกล้ได้สี่แสนมวนแล้ว เทปเลยครับเทป ก็เวลาสักห้านาทีโดเรมีซอลลา เต่านั้นมึงเลย ก็ได้กำไรเพื่อนโอ้เทปมวนเออโอ้เตวัดขาเปิดเส้นมวนละสี่บาท กำไรน้องมวนละยี่สิบ มวนหนึ่งตกยี่สิบสี่บาท แสนมวนหนึ่งได้กำไรเท่าได้แก้ว ยี่สิบไปคูณหนึ่งแสน วัดก็ไปแล้ว ไม่รู้เท่าได้แล้วเจอริโพแต่กูคิดให้กว้างป่ะ แล้วเราจะไปทำอย่างนั้นได้เหรอเอาโลกโอ้ มึงแหละโลโซมาแล้วเกิดมาไม่เคยเจอใครบ้านแท้ ยามมาเจอก็เธอไปนอนควัน ควันอยู่เพียงลมลม ฉันกลัวฉันกลัวว่าเธอไม่สนใจอยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอยามเมื่อเจอแล้วเธอต้องยิ้มมาปะวันดูเทปะวันดูจับพระมังคละไอ้ไรเร็วหรอ อะไรเปื่อนก็รองบนหน้ากว้างไอ้ตองรองมันชวด ตรงนั้นมันแปลกเพื่อน อดถ้าแปลกนี่ก้นจอบ เงินไหมมอเตอร์ใจห่างมอเตอร์ใจห่างเงินไหมมอเตอร์ใจห่างเอานี้ แต่เขายืดก็เราไปเล็บเราโบ โบเรือไม่รู้จักว่าทำเป็นเพลง คอยเป็นครูหน่อยบรรจุไหมเงี้ยเลยขี่มอเตอร์ไซค์มึงเหล็กนิดเดียวนี่ น้ำตาครูหน่อยย่อยยอดยอด อยากจะมีรถปิกอัพกับเรือเกิน มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างนางหมื่น อยากจะกวนจากอนกองกูป้อนไม่แม่ทีอ่อนแล้ว นั่นสรุปว่าเอายังไงพี่ทองพันนี้ต่อเช้า วันอาทิตย์พรืดไปเลยไปไหนไปลาดรำพูรา ไปที่ตลาดรำพูราก็เปิดการขายวันเสาร์อาทิตย์ แต่เราไปใกล้เลยโอ้แก้ว เราอย่าโบเลยเราไปแสดงพี่น้องมันตึงเครียดเงี้ยไหมพี่น้องชาวสวนยางเดินว่างนี้อยู่นี่มันกี่คนแล้วนี่ เพื่อไม่รู้อยู่ปลื้อลิ้วนี่ กินเล่คนพี่น้องมอเตอร์ไซค์รับจ้างอะเมื่อยางไม่มีราคามันก็ไม่รู้อีตุกเคยจ้าบุตโตแม่เอ้ยแม่ขี้ของเพื่อนเวียนตับเตียงแปดรอบไปปังรุรินแล้วเรามากินนี่ตอนหม้อพอลงให้ทิพช่องบาทมอเตอร์ไซค์รำงี้เลย เพื่อแล้วไม่รุดกามันปลื้อ มอเตอร์ไซค์ก็ กูกูรู้จักปลื้ออ๋อมึงเออ แล้วไม่ให้ก็แค่นั้นมันยังเดาอันล่ะ <laughs> กูจักใบห้าร้อยถึงมันไม่เอามันยอมเอาสิบสองบาท มันไม่เบียร์ตอนซูเปอร์แมนนะอ้าว ไอ้เดียกว่าเชียงไหนว่าทางอีสานก็เล่นได้ได้กันมันรู้ บันคอยนั้นมีลำเพิดลำเดินลำคู่ลำหมูลำลอง เป็นลำเป็นลำลำมดลำโลดเลย แต่มึงชอบแต่เพื่อนลำอ้อยผมเลย ทำไมมันชอบอ้อย อันนี้เรียกได้แล้วทางหมอลำตึงมึงอะเกี่ยว ไอ้ไรมึงเดี๋ยวมึงป่วยมีสติปัญญาสามารถที่เป็นศิลปิน กูไอ้อื่นไม่ต้องแต่ว่าถ้าดูร่านพอแค้น มึงนี่เออนี่แหละแต่แรกแต่ไม่นั้นกูเคยอยู่กับมโนราคลื่นน้อยดาวรุ่งนั้นผีบ้ากูหลอน นั่นเออเห็นดูราคลื่นอยู่ล้อเห็นมึงกูแต่แรกกูล่อต้องเออกูเพิ่งไม่รอดแต่แรกโบลแทรกกูนี่ป่ะ มึงคายได้คายว่ามัน เป็นค่ายใดนะค่ายว่ามันกับป้อมเดินเม็ดนึงแหละกูโยกกลมมันว่ามัน คุยใกล้ปุ่งแปลดิแกได้กลัวกับมึงอ่ะ ก็มึงทำโดราได้จริงเออ ชุมเสียงอ่ะขาแรกมันเป็นโบ ป่ะนี่หลกหลกหลกนั่งก็เดียวหลกเลยดิหลกเลยคุยกวางเสียงเดี๋ยวว่ามึงอยู่ในระดับไหน ถ้านั้นคุยกวางเต้มิวสิกไง กวางเคยกวางก็จ้องเลย มันจดไม้กูไป แต่มึงไม่ไปเองไปเปลือกกูติดกับยศรองเบิ้ลอ่อนแล้ว พี่พี่แก้วนี่รู้การร้องกลอนมโนราเหรออันโนราร้องกลอนนี่ลอง